VY เป็นแบรนด์กระเป๋าที่เรานำกระสอบกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามารวมกับฝีมือการเย็บของช่างไทย ซึ่งเราวางตัวแบรนด์ของเราเนี้ยไว้ว่า the first coffee sack bag brand in Thailand ก็คือเราเป็นเจ้าแรกที่นำตัวกระสอบกาแฟเนี้ยมาเย็บเป็นตัวกระเป๋าเราทำกาแฟอยู่แล้ว เราจะเห็นว่ากระสอบกาแฟหลังร้านนะครับมีจำนวนมาก ซึ่งมันจะก่อให้เกิดขยะ แล้วตัวกระสอบกาแฟเหล่านี้มันจะมีลายหรือมี pattern ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สามารถบอกได้ว่ากระสอบกาแฟเนี้ยมาจากฟาร์มไหน มาจากประเทศไหนหรือเลขล็อตไหน เราอยากลดการเกิดขยะจากการทำอุตสาหกรรมกาแฟ กระสอบกาแฟของเราอะครับเราจะรับมาจากโรงคั่วกาแฟหรือฟาร์มต่างๆ ทั่วประเทศและนอกประเทศก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับตัวฟาร์มหรือโรงคั่วกาแฟด้วยครับ เราไปเจอช่างที่มีประสบการณ์จากทางเหนือของประเทศไทย เราและช่างฝีมือของเราได้ร่วมมือกันตัดเย็บชิ้นงานของเราแต่ละชิ้นด้วยมือทั้งหมดชิ้นต่อชิ้น ความยากของการที่นำกระสอบกาแฟมาใช้คือตัวกระสอบกาแฟแต่ละชิ้นจะมีไซส์เนื้อผ้าหรือความหนาของผ้าที่ต่างกัน รวมไปถึงรูของตัวกระสอบกาแฟจะค่อนข้างห่าง ดีไซน์กระเป๋าของเราจะเป็นการออกแบบร่วมกันกับลูกค้า โดยที่เขาสามารถเลือกได้ว่าเขาอยากได้ทรงของกระเป๋าแบบไหนที่ practical หรือเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเขา ปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งคือ fast fashion มันทำให้เกิดขยะมากขึ้นบนโลก เราจึงตั้งใจที่จะทำชิ้นงานออกมาให้มีคุณภาพมากที่สุด เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราอยากให้ลูกค้าที่ได้ชิ้นงานของเราไปเห็นคุณค่าของตัวชิ้นงานเรา แล้วก็ใช้มันได้อย่างยาวนาน กลุ่มลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในกาแฟ แล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในแฟชั่น กลุ่ม Eco Believers กลุ่มคนพวกนี้เขาจะเห็นคุณค่าในชิ้นงานที่รักสิ่งแวดล้อม ชิ้นงานรีไซเคิลรวมไปถึงการที่ส่งเสริมธุรกิจชุมชนในการผลิตกระเป๋าของเรา เราตั้งใจที่จะผลิตเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้เพื่อทำให้ชิ้นงานที่ทำจากตัววัสดุรีไซเคิลเนี่ยครับสามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปได้มากขึ้น